โอเคนะครับ วันนี้จะมา สอนวิธีการใช้แอปเป๋าตัง ได้หลายบัญชีนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าแอปเป๋าตังเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถที่จะโคลนนิ่งได้แล้วนะครับ เรามาดูเวอร์ชันนะครับเวอร์ชัน 10.15 นะครับผม อันนี้ก็คือเป็น G-Wallet ที่ ผมได้เข้ามา ใช้งานแล้วนะครับผม โอเค ซึ่งเดี๋ยวผมจะ ออกจากระบบตัวเป๋าตังตัวนี้นะครับผม ก็ ออกจากระบบนะครับผม แล้วก็กดตกลง เสร็จแล้วมันก็เด้งขึ้นหน้านี้เราก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ปัดลบ ออกไปเลยนะครับ กดค้างไว้นะครับ แล้วก็ไปที่ข้อมูลแอปนะครับ ก็จะเจอนะครับข้อมูลของแอปของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเลือกตรงนี้นะครับ ล้างข้อมูล แล้วก็กดที่ล้างแคชนะครับ ตกลง เสร็จแล้วนะครับกดอีกครั้งนะครับ ลบข้อมูลทั้งหมดนะครับ ตกลง เสร็จแล้วเราก็ปิดหน้านี้ไปนะครับ ก็ไปเปิดแอปเป๋าตังอีกครั้งหนึ่ง ปุ๊บมันก็จะมาเหมือน ใหม่เลยนะครับ ก็จะต้องกรอกหมายเลขโทรศัพท์ของ บัญชีต่อไปที่เราจะใช้งานนะครับ แล้วก็ขอ OTP แล้วก็ใส่รหัส OTP ก็เข้าไปที่หน้า ของเป๋าตัง อีกใบหนึ่งได้เลยนะครับผม ส่วนใครที่หาข้อมูลแอปไม่เจอนะครับ ให้เราไปที่ตั้งค่านะครับผม ลองไปที่ตั้งค่าดูนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ เมนูที่เขียนไว้ว่า แอปตรงนี้นะครับผม ปุ๊บมันก็จะมีนะครับแอปนะครับ เราก็ไปดูที่การตั้งค่าระบบแอปนะครับ ก็ไปหา อันนี้แอปของระบบนะครับ ขออภัยนะครับ ไปที่จัดการแอปนะครับผม พอมาที่จัดการแอปปุ๊บ เราก็ search หาคำว่าเป๋าตังนะครับปุ๊บ มันก็จะมาหน้านี้ใช่ไหมครับก็เหมือนกับ ข้อมูลแอปเมื่อกี้นี่แหละ ก็คืออันนี้คือเป็นการหา อีกทางหนึ่งสำหรับคนที่มันไม่ได้ขึ้นเมนูให้มานะครับ เวลากดค้างบนแอปเป๋าตังเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นให้ไปดูข้อมูลนะครับ เราก็มาหาได้ที่ตั้งค่าแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ติ๊กล้างข้อมูลเหมือนที่สอนนะครับ ก็คือล้างแคชก่อน เสร็จแล้วก็เลือกล้างข้อมูลทั้งหมด เสร็จแล้วก็ออกจากหน้านี้ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปลบแอปแล้วก็ดาวน์โหลดใหม่ คือเราก็ใช้วิธีการนี้นะครับ มันก็จะเข้ามาที่หน้าแอป ที่ให้เรากรอกชื่อกรอกหมายเลขโทรศัพท์ อีกบัญชีหนึ่งได้เลยนะครับ ก็สามารถใช้งานบัญชีอีกบัญชีหนึ่งได้เลย แสดงว่าเครื่องหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถใช้ได้หลายบัญชีนะครับ เพียงแค่เราต้องมีเบอร์มือถือที่ใช้ในการยืนยันรหัส OTP ของแต่ละเบอร์ที่เราต้องการใช้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่ง ที่ สามารถทำให้คนที่ ใช้มือถือปุ่มกดอะไรแบบนี้ ที่เป็น ผู้สูงอายุหน่อยนะครับ เขาก็จะใช้แบบปุ่มกดใช่ไหม เขาก็จะไม่มีแอปพวกนี้ ก็ให้ลูกหลานๆต่างๆเนี่ยที่มีความรู้หรือว่า มาดูแอปนี้นะครับ ว่าเราจะล้างข้อมูลยังไงได้บ้างนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูข้อมูลแอปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือ 10.15.0 นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดที่อัปเดตมาจาก Play Store เลยนะครับ เวลาเราลบข้อมูลทั้งหมดเสร็จปุ๊บ พอเราเข้าแอปใหม่ก็เหมือนกับเราเพิ่งเข้าแอปมาใหม่เลยนะครับผม เราก็กรอกหมายเลขโทรศัพท์ที่เราต้องการเข้าบัญชีนั้นๆนะครับผม โอเค ถ้าหากว่าข้อมูลของแอปเป๋าตังนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ยังทำไม่ได้หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับผม ขอหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ